ขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างนอกฮ้อน แล้วพี่พรก็เลยอยู่แต่ในห้อง เป็นนั่งห้องช่วงนี้เป็นนั่งห้อง กาแฟดำค่ะ ขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เปรี้ยวนิดๆ หวาน <coughs> หวานหน่อยๆบ่ หมากม่วงหยังพี่น้อง มะม่วงอีหยังนี่สีนี่ สีงามเนาะ หอม กินอยู่เนาะ กินอยู่เนาะ 5 นาที 10 นาทีพี่น้อง อยากนอน บอ เอามาจากบ้านพี่น้อง เพิ่นเอามา ก็เลยขอบอ เอามาจากบ้านพี่น้อง เพิ่นเอามา ก็เลยขอ แซ่บบ่น้อ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างนอกฮ้อน แล้วพี่พรก็เลยอยู่แต่ในห้อง เป็นนั่งห้องช่วงนี้เป็นนั่งห้อง กาแฟดำค่ะ อ๋อนี่ แล้วพี่พรจะมาปาดกิน ปาดกินเบิ่ง เพิ่นจะแซ่บเบิ่งคลิปพี่น้องไปนำ เหลือง ปอกละเหลืองค่ะพี่น้อง เบิ่งจะลองกินเบิ่งอ๋อนี่ แล้วพี่พรจะมาปาดกิน ปาดกินเบิ่ง เพิ่นจะแซ่บ เปรี้ยวนิดๆ หวาน <coughs> หวานหน่อยๆ เปรี้ยวหน่อยๆ แซ่บบ่ กินกับกาแฟบ่ เอามาจากบ้านพี่น้อง เพิ่นเอามา ก็เลยขอกินอยู่เนาะ แซ่บอยู่ จะเอาในเพิ่นไว้อยู่ดอก เอาในไว้ถ้าปลูกอยู่ เข้ม ว่าเพิ่นสิแซ่บบ่ อ๋อนี่ แล้วพี่พรจะมาปาดกิน ปาดกินเบิงเพิ่นจะแซ่บ แซ่บอยู่จะเอาในเพิ่นไว้อยู่ดอก เอาในไว้แต่ปลูกอยู่ คลิปเนี่ย ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างนอกฮ้อน แล้วพี่พรก็เลยอยู่แต่ในห้อง เป็นนั่งห้องช่วงนี้เป็นนั่งห้อง กาแฟดำค่ะ ขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แล้วพี่พรจะมาปาดกิน ปาดกินเบิงเพิ่นจะแซ่บ แซ่บบ่น้อ สุกเลยพี่น้องค่ะนี่สุกแล้ว สุกแล้วแล้วพี่พรว่าจะว่าอันปาดกินนี่ สุกแล้วนี่ มะม่วงอะไรเนาะบ่ เอามาจากบ้านพี่น้อง เพิ่นเอามาก็เลยขอ เปรี้ยวนิดๆ หวาน <coughs> หวานหน่อยๆ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างนอกฮ้อน แล้วพี่พรก็เลยอยู่แต่ในห้อง เป็นนั่งห้องช่วงนี้เป็นนั่งห้อง กาแฟดำค่ะ น่าสุกขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สุกเลยพี่น้องค่ะนี่สุกแล้ว สุกแล้วแล้วพี่พรว่าจะว่าอันปาดกินนี่ สุกแล้วนี่ มะม่วงอะไรเนาะ กินอยู่เนาะ ขอจบแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปพี่น้องไปนำ เหลือง ปอกละเหลืองค่ะพี่น้อง เบิ่งจะลองกินเบิ่ง เอาเมล็ดไปปลูก ก็จะบ่ให้เห็นมีดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปเพิ่นไปนำค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปพี่น้องไปนำ เหลือง ปอกละเหลืองค่ะพี่น้อง เบิ่งจะลองกินเบิ่ง ว่าเพิ่นสิแซ่บบ่ เอาเมล็ดไปปลูก ก็จะบ่ให้เห็นมีดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปเพิ่นไปนำค่ะพี่น้องค่ะ น่าสุก กินมะม่วงกับกาแฟดำ กาแฟบ่กินบ่ได้พี่น้อง อยากนอนแห้ง อยากนอน เปรี้ยวหน่อยๆ แซ่บบ่ กินกับกาแฟสุกเลยพี่น้องค่ะนี่สุกแล้ว สุกแล้วแล้วพี่พรว่าจะว่าอันปาดกินนี่ สุกเลยนี่ มะม่วงอะไรเนาะ เปรี้ยวนิดๆ หวาน <coughs> หวานหน่อยๆเบิ่งคลิปพี่น้องไปนำ เหลือง ปอกละเหลืองค่ะพี่น้อง เบิ่งจะลองกินเบิ่ง กินอยู่เนาะ น่าสุก ว่ามันจะแซ่บบ่ กินมะม่วงกับกาแฟดำ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ หมากม่วงหยังพี่น้อง มะม่วงอีหยังนี่สีนี่ สีงามเนาะ หอม ก็พอกินอยู่พี่น้อง มันกินคือบ่กินก็ง่วงนอนคือเก่า ก็ต้องได้นอนจักเงียบ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเคยเห็นบ่ มะม่วงอะไร จะเป็นสีนี่นี่5 นาที 10 นาทีพี่น้อง อยากนอน ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเคยเห็นบ่ มะม่วงอะไร จะเป็นสีนี่นี่ บ่ เอามาจากบ้านพี่น้อง เพิ่นเอามาก็เลยขอเอานี่แล้วพี่พรจะมาปาดกิน ปาด กินเบิ่งเพิ่นจะแซ่บ กินมะม่วงกับกาแฟดำ หมากม่วงหยังพี่น้อง มะม่วงอีหยังนี่สีนี่ สีงามเนาะ หอม เปรี้ยวนิดๆ หวาน <coughs> หวานหน่อยๆ 5 นาที 10 นาทีพี่น้อง อยากนอน